นนทบุรีตำรวจบางศรีเมืองบุกทลายเครือข่ายค้ายาข้ามชาติ ซุกไอซ์ตู้แช่แข็งกว่า หนึ่งจุดเจ็ด กิโลกรัม รับค่าหัวคิวรอบละ สี่หมื่น ตำรวจสภ.บางศรีเมืองจังหวัดนนทบุรีบุกทลายเครือข่ายลำเลียงยาเสพติดข้ามชาติ จับผู้ต้องหาได้หนึ่งราย พร้อมของกลางไอซ์กว่า หนึ่งจุดเจ็ด กิโลกรัม ซุกซ่อนในตู้แช่แข็งภายในบ้านพักย่านบางบัวทอง การจับกุมเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ภายใต้การดำเนินการของผู้กำกับการสภ.บางศรีเมือง หลังตำรวจขยายผลจากการจับกุมผู้ต้องหาคดียาเสพติดก่อนหน้านี้ จนทราบว่านายอ้วนอายุ สามสิบสาม ปี เป็นผู้พักยาเสพติดรายสำคัญ ผลตรวจค้นพบยาบ้า สี่สิบ เม็ด ไอซ์ สี่ถุง น้ำหนักรวมกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด กรัม และเครื่องชั่งดิจิทัล โดยผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่ารับยาเสพติดมาจากเครือข่ายเพื่อนำมาพักไว้ในพื้นที่นนทบุรี ก่อนลำเลียงส่งต่อไปในประเทศมาเลเซีย และจำหน่ายบางส่วนในพื้นที่ ผู้ต้องหายังยอมรับว่าได้รับค่าหัวคิวต่อรอบประมาณ สี่หมื่น บาท หรือบางครั้งรับเป็นยาเสพติดแทน เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาจำหน่าย ครอบครอง และเสพยาเสพติด ก่อนนำตัวส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป สำนักข่าว ThaiTabloid สื่อที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน สนับสนุนโดย World Gas ดับเบิลยู พี Energy